Mon amour.
เสร็จแล้วเป็นไงมั่ง
เสร็จแล้ว น่าทานนะ
มาก
อืม
หิวด้วย
หิวด้วย
เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนาะ
นานมาก
หลังจากที่เรายมโลกอะ
อยู่มาโลกโซเซตี้ตอนนี้พี่อ๋อมถ่ายละครอะไรบ้าง
พี่อ๋อมถ่ายละครเรื่อง เฉลยศักดิ์
ตอนนี้เหรอกับพี่แอนน่ะสิใช่ป่ะถ่ายกับพี่แอน
ใช่แล้ว ใช่แล้ว แล้วก็ละคร on air ก็เรื่องสาวภูษานะคะ
กับผู้สา
ผี
เป็นผี
ไม่ได้เป็นผ
อ๋อไม่เป็นผี
ีเป็นแบบว่าน่ากลัวกว่าผี
แล้วตัวผี
เดี๋ยวจะชิมฝีมือ ของน้อง
ดูซิว่าลูกจะสู้แม่ได้ไหม
สู้ได้อยู่แล้ว
ใช่ไหม
เขาบอกว่าลูกไม้เนี่ยหล่นไม่ไกลต้น
อันนี้ค้างอยู่บนต้นเลยพี่ โอ
อยู่ใต้ต้นเลย
้ยอยู่ใต้ต้นเลย เดี๋ยวลองดูนะลองดู ขอชิมก่อนนะ
ชิมเลย อือหือเจิดจรัสอร่อยเลิศ
ใช้ได้นะ
อืม
พอได้นะได้ได้อือ
อร่อย น้องอามีแฟนยังอ่ะ
หืม ตอนนี้เหรอ
กินไปแล้วพูดออกมาเดี๋ยวนี้
ตอนเนี้ยถามว่ามีแฟนไหมถ้ามีแฟนเป็นตัวเป็นตนจริงๆอะไม่มี
อืม
แต่ถามว่ามีคุยไหมมี เพราะว่าขนาดว่ามีแฟนนะคนยังหาว่าเป็นแบบว่าเป็นเกย์เป็นอะไรเลยอะ
เก๋ อืมทำไมคนเขาคิดว่าอย่างนั้นน่ะงง
อืม ด้วย ด้วย ผู้ชายสมัยเนี้ยเขาไม่ค่อยเล่นเวทมั้ง อาชอบเล่นเวทไง
ก็คุณพ่อเล่นนี่
แต่ด้วยสมัยนี้ไงด้วยเป็น คนสมัยใหม่
อืม
อืม
หรือว่าคนที่เล่นเวทส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบ อย่างนั้นเพราะว่า ก็ส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนั้นน่ะหุ่นดีๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่แล้วคือ อาร์ตเนี่ยอาร์ตชอบมองผู้ชายนะชอบมองผู้ชายหุ่นดีๆอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เคยมีรายการมาถามผมอะไรเงี้ยบอกว่าถ้าเกิดมีผู้หญิง กับผู้ชายเดินมาอย่างเงี้ย จะมองใครผมมองผู้ชาย
อืม
บอกทำไมอ่ะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแบรดพิตเดินมาอย่างเงี้ยผมไปดูเรื่องทรอยที่แบรดพิตเล่น
อืม โอ้โห หุ่นนี่ที่สุดอ่ะอืม
หุ่นดีมากใช่ก็เลยถ้าเกิดได้เจออย่างเงี้ยก็จะมองเขาแล้วก็ได้จะคุยกับเขาจะถามเขาว่าเออเล่นยังไง
จะมองหุ่น อืม
กล้ามท้องทำไมถึงได้เป็นแบบว่ามันไม่ใช่ซิกแพคคือมันเป็นแบบ
ซิกแพคขนาดนั้น เอสเลย
eight pack เลยอะแล้วก็หน้าอกหัวไหล่เล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือเป็นคนชอบมองสรีระผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้แบบว่ารักผู้ชายนะแต่คือชอบมองสรีระผู้ชายคือชอบหุ่นดี
อ๋อ อ๋อ
อือฮึอะไรอย่างเงี้ยอือฮึส่วนใหญ่
อืมอืม ก็ดีเท่านั้นก็คือชอบผู้หญิงนะคะ
อือฮึใช่ อือฮึ
<laughs> ไม่ได้เป็นเกย์นะคะ <laughs> แก้ตัวให้น้อง่อืม
อือฮึ ใช
แล้วอย่างเวลามีข่าวไม่ดีหรืออะไรเงี้ยเรา
ครับ
จัดการกับข่าวไงคะ
ก็ ถ้ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์เราก็อย่าไปใส่อารมณ์กับเขาอ่ะไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยถามทำไมมีอะไร
อืมอืมพูดกับเขาดีๆเนาะ
อ๋อเปล่าครับใช่ก็ต้องพูดกับเขาดีๆถูกไหมเพราะเขาไม่รู้เรื่องเขาเป็นนักข่าว
จริง
คือเขาเป็นนักข่าวเขาก็ต้องการหาข่าวเป็นอาชีพของเขา
อืม
แค่นั้นเองผมคิดแค่เนี้ยแบบตอนที่ถ่ายหนังสือเหมือนกันก็ถ่ายถอดเสื้อก็ไม่ได้คิดอะไรกันเอ้ยเดี๋ยวเป็นหนังสือของตัวเองเก็บไว้ แต่ปรากฏมาเป็นอย่างนี้ไงมันก็เลยออกมา
อ
แค่นั้นืเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสเพราะเราทำจริงเราทำจริงเราก็ยอมรับจริงแค่นั้นเอง
ม อืม ลูกผู้ชาย
ใช่แค่นั้นเอง
อืมฉะนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ใช่ก็มันก็ผ่านไปด้วยดีนะพี่อ๋อม
อืม
อือฮึ
ก็ไม่ค่อยเห็นว่ามี อะไรที่มันจะคนดีเออมันรุนแรงขนาดที่แบบว่ารับไม่ได้หรืออะไรเงี้ยอืมก็โอเค
รุนแรง ไม่ได้แบบว่าแอนตี้อะไรขนาดนั้น ส่วนใหญ่มีก็แบบว่า มีก็หายไป
อืม
มีมาก็หายไปมีมาก็หายไป
เพราะเดี๋ยวนี้ข่าวมันเยอะแยะนะ
ใช่เพราะอย่างข่าวมันเยอะมากอือฮึ
อืม แล้วอย่างน้องอาร์ตสเปคน้องอาร์ตเป็นไงอะคะ
สเปคผมเหรอผม ถ้าพูดกันตรงๆก็คือชอบผู้หญิงน่ารัก
ตัวเล็กๆนะ
ชอบผู้หญิงน่ารัก
ไม่ต้องเล็กมาก
เออหุ่นนี่ไม่ fix มากยังไงก็ได้แต่ชอบเป็นผู้หญิงน่ารักเพราะรู้สึกว่าเวลามองผู้หญิงน่ารักเงี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
เขามองไม่เบื่อ
อืม
อืมมองไม่เบื่อ
เหมือนแบบพวกญี่ปุ่นญี่ปุ่นเงี้ย
ก็ได้
ต้องขาวไหมอะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องแบบโอ้ยขาวซะอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอืม ขาวสวยหมวยอึ๋มเงี้ย
ขาวสุดมวยอึ๋งอะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นคนที่แบบว่าอาจจะเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายต้องบอกก่อนเป็นคนขี้หงุดหงิดง่ายคือไม่ชอบให้ใครมาถามแบบถามเยอะๆเยอะๆอ่ะ
<laughs> จุกจิกไม่ชอบอืม
อืมเป็นถามแบบว่า วันนี้ทำงานนะ ทำไมทำดึกจัง เลิกกี่โมงไม่รู้เหรออะไรอย่างเงี้ยจะไม่บอกว่าเออวันนี้ทำงานนะโอเคจบ
อืม
จบคือไม่ใช่บอกวันนี้ทำงานนะเลิกกี่โมงทำไมไม่รู้เวลาเลิกเลยล่ะ
อ้าวมันไม่เคยมีคนมาถามพี่อ๋อมอย่างนี้นะ
อะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม
ทำไมไม่รู้เวลาเลิก
ก็ไม่รู้จริงๆนะใช่ก็ไม่รู้ใช่ก็ไม่รู้จริงๆใช่ไหม
ก็ไม่รู้ คนที่นักแสดงอย่างเราเนอะเราไม่รู้เวลาเลิกจริงนะบางทีบอกว่าสองทุ่ม
แล้วรู้สึกว่าเรา ใช่ใช่ใช่ แต่ว่าเขา
ก็ เลทอ่ะเขามีปัญหานู่นนี่
โยงเอาโยงอื่นมาถ่ายก่อนก็ไม่ได้
เออ ก็ไม่ได้เสร็จเที่ยงคืนเนี่ยเออจริง
มันมีอุบิเหตุเกิดขึ้นเรื่อยๆ ก็ต้องหาคนเข้าใจเพราะเราทำงานที่ผมก็รู้ทำงานอย่างนี้แบบเราเครียดอยู่แล้วอะนะ
อืม
เราทำงานเราก็แบบรู้สึกแบบโอ้ยต้องจำทั้งบทต้องมา รอถ่ายต้องมาแบบอะไรอย่างเงี้ยคือเราเครียดอยู่แล้วเราก็อยากหาคนที่เข้าใจเรามากกว่า
อืม
หาคนที่อยู่กับเราได้คุยกับเราได้เข้าใจเราอือแค่นั้นเอง
อืม เข้าใจที่เราเป็นอย่างนี้
อือฮึใช่อืมแล้วก็แบบอีกอย่างหนึ่งก็คืออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือแบบว่าสมมุติว่า
อืม
เข้าใจเรามากๆอ่ะเข้าใจเราเยอะๆเลยเราก็เข้าใจเขานะ
อืม
แล้วก็จะมีอีกกรณีหนึ่งคือแบบว่าที่แบบอยากให้อยู่ด้วยอะไรเงี้ยจะมีอยากให้อยู่ด้วย
ขี้เหงาไงขี้เหงาขี้เหงาอารมณ์แบบ
เอออยากให้อยู่ด้วยอยาก ไปนู่นได้ไหมไปนี่ได้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเราไปไม่ได้ไง
ถ่ายละครอยู
แต่คอ่นอยู่ใช่ก็จะแบบว่ามีงอนกันเอองอนกันก็นะ
อืม
คือไม่ได้เป็นคนใจแข็งนะแต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเราคบไปอย่างเงี้ย
ปวดหัว
ปัญหามันตามมาเยอะไงพี่อ๋อม
อืม
เราก็เลยแบบว่า อืม อย่าดีกว่าเราที่แบบเดี๋ยวมันเขาใช่ก็ใช่เอง
แล้วอย่างแบบว่าอืผู้หญิงแบบไหนที่น้องอาร์ตคิดว่า จะเข้ามาเป็นแบบ แฟนเราในอนาคต
เนี่ยอย่างที่บอกครับขอแบบ น่ารักนิดนึงผมไม่ใช่แบบว่า ขอหน้าตาน่ารักนิดนึงแล้วก็เข้าใจเรา
อ่า
แค่เนี้ยขอแค่นี้เองจริงๆพอแล้ว
พอแล้ว อืม
เข้ากับที่บ้านเราได้ อาหารอาหารไม่จำเป็นต้องทำเป็นเราทำเป็น
เพราะว่าเราทำเป็น
ได้เราทำเป็นเราทำเป็นเราทำได้เราเลี้ยงได้ ไม่จำเป็นต้องทำโอ้โหเป็นแม่บ้านซะอืมอะไรอย่างเงี้ยแค่นี้เองขอแค่เนี้ย
อืม อืม แล้วเป็นคนโรแมนติกไหม
บางอารมณ์บางอารมณ์ที่อยากทำบางอารมณ์ที่แบบว่า
ให้ดอกไม้
มีบ้างวาเลนไทน์ให้ของขวัญ
อืม อืม
พาไปกินข้าวบ้างอืม
แล้วชอบผู้หญิงโรแมนติกไหมอะน้องอาร์ต
ชอบนะ
คือมาทำแบบเซอร์ไพรส์ให้เราอะไรอย่างเงี้ย
ชอบเลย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 แต่พี่อ๋อมน่าจะเป็นคนโรแมนติกนะใช่ปะ
พี่หมอ ก็ชอบอ่ะ
ใช่ไหม
ก็มีนะก็คือชอบทำอะไรแบบว่าเซอร์ไพรส์ให้อะไรเงี้ย
อืม ใช่ไหม
เออแอบไปซื้อ
แล้วผู้ชายเขารู้สึกดีนะจริงๆว่าแอบบอกแอบบอกแอบบอก
จริงเหรอ แล้วมีอะไรอีกที่รู้สึกดี <laughs> อืม
เออแอบบอกนะถ้าผู้ชายเขาเวลาเขาทำอะไรให้ผู้ชายที่เขาแบบว่าเขารักเราเรารักเขาเนี่ยเขารู้สึกดีนะ
อืม ผมชอบแบบว่าเอ้ยไปเจออันนี้มาแล้วแบบเออนึกถึงว่าเอ้ยอันนี้เขาชอบหนีอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละเขาชอบมากที่สุดเพราะเขาจะคิดว่าตามความคิดอันนะเขาจะคิดว่า เราอะคิดถึงเขาอยู่ตลอดมองอะไรเฮ้ยก็เป็นเขาอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม แม่ นี่เมื่อกี้ว่ามัวจะถามน้องอาร์ตไม่ให้น้องอาร์ตทานเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ทานให้หมดเลย
อืม ได้เลยสบายมาก
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปทำขนมหวานให้
อืม
อืม
ทานหมดเลยนะขนมหวานของโปรด
ชอบใช่ไหมนี่งั้นเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
อืม ได้ครับ